จะเลือกลงทุนกับหุ้นสักตัวหนึ่งทุกคนคิดว่าระหว่างหุ้นที่ขายของให้กับคนในประเทศได้ กับหุ้นที่สามารถขายของให้กับคนทั้งโลกได้ หุ้นไหนจะมีโอกาสเติบโตที่น่าสนใจมากกว่ากัน แน่นอนว่าคำตอบเป็นหุ้นที่สามารถขายของให้กับคนทั้งโลกได้ การที่สามารถขายของให้กับคนทั้งโลกได้ นอกจากจะไม่จำกัดการเติบโตแล้ว ยังช่วยกระจายความเสี่ยงได้เป็นอย่างดี ซึ่งหุ้นที่สามารถขายของให้กับคนทั้งโลกมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือหุ้นสหรัฐเพราะถ้าเราไปดูบริษัทที่มีขนาดใหญ่ระดับโลกหรือสินค้าต่างๆ ส่วนใหญ่ก็มาจากหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นอเมริกาทั้งนั้น ดังนั้นถ้าหากใครอยากจัดพอร์ตการลงทุน หุ้นสหรัฐยังไงก็ยังคงน่าจะเป็นสัดส่วนใหญ่ในพอร์ตการลงทุนอย่างแน่นอนสำหรับใครที่กำลังสนใจเก็บหุ้นสหรัฐเข้าพอร์ตอยู่ เราแนะนำตัวนี้เลย SCB ยู เอส Focus ที่ลงทุนในหน่วยลงทุนกองทุนรวม Feeder Fund BlackRock Sustainable Advantage ยู เอส Equity Fund กองทุนหลัก เน้นลงทุนในหุ้น Core Equity ที่มีพื้นฐานแกร่ง และมีโอกาสเติบโตมั่นคง โดยกระจายลงทุนหุ้นทุกขนาดและทุกอุตสาหกรรมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ ตัว ไม่กำหนดสไตล์การลงทุน กองทุนหลักได้รับ Morningstar ห้า ดาว ที่สำคัญซื้อขายสะดวกใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาท โหลดแอป SCB Easy ก็สามารถเก็บเข้าพอร์ตได้ทันที และหากอยากให้ผู้เชี่ยวชาญทางการเงินช่วยดูแลในการเปิดบัญชีเพื่อลงทุน ปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่ SCB ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือเลือกทำนัดหมายล่วงหน้ากับบริการนัดปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ผ่าน SCB Connect ก็สามารถพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญได้ง่ายๆ ทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้วคำเตือนข้อมูลเรตติ้ง ห้า ดาวจาก Morningstar อัปเดตล่าสุดณธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลผลการดำเนินงานกองทุนหลัก BlackRock Sustainable Advantage ยู เอส Equity Fund อ้างอิงจาก BlackRock Data ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ ยู เอส Sustainable Core Focus Equity SCB ยู เอส Focus A ชนิดสะสมมูลค่า ความเสี่ยงกองทุนระดับ หก เสี่ยงสูง กองทุนไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจขาดทุนหรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ BlackRock Sustainable Advantage ยู เอส Equity Fund กองทุนหลัก บริหารจัดการการลงทุนในผลิตภัณฑ์ต่างประเทศ บริหารโดย BlackRock Asset Management Ireland Limited ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นการยืนยันผลการดำเนินงานในอนาคต การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยง รวมถึงควรขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากผู้ประกอบธุรกิจก่อนตัดสินใจลงทุน ศึกษาข้อมูลกองทุนหลักและหนังสือชี้ชวนกองทุนที่ร่วมรายการเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม ดับเบิลยู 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 ดอท SCBAM ดอท คอม และสามารถศึกษารายละเอียดกองทุนรวมเพิ่มเติมผ่านแอป SCB Easy สอบถามรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ SCB Call Center โทร ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ตัว